ช่วงค้าง่ายขายคล่องกับนมตรามะลิ
แม่สบายใจจังเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเนี่ยนะฮะมีเวลาว่างก็เลยมากราบพระที่วัดประดู่ธรรมาธิปัตย์นะครับอยู่แถวเขตบางซื่อตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเวลาว่างนี้ก็อย่าลืมนะครับมาทำบุญนะฮะแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสผมว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเราเลยนะครับไหว้กันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรเย็นๆกินกันต่อรู้สึกแถวนี้จะมีร้านกับนักธุรกิจหน้าใหม่ด้วยไปกันเลยครับ สวัสดีครับน้องแพท
สวัสดีครับ
โอ้ขอกาแฟเย็นสักแก้วหนึ่งเพิ่งไปไหว้พระมาเลยเนี่ย
ครับได้เลยครับเดี๋ยวชงให้พี่เป็นแก้วสุดท้ายแล้วกันนะครับเนี่ยพอดี
พี่ยังไม่ตายชงแก้วสุดท้ายทำไมจะรีบไปไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปช่วยพ่อขายก๋วยเตี๋ยวต่อแล้วตอนบ่ายค่อยกลับมาขายที่ร้านนี้ต่อเหมือนเดิมมา
อ๋อแสดงว่าพ่อมีขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาขายกาแฟ
ครับไปช่วย
แล้วทำไมอยู่ดีๆเลือกลงทุนกาแฟโบราณกับนมตามะลิล่ะ
ก็เพราะว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับและอีกอย่างก็คือว่าอยากจะทำฝันให้เป็นจริงแล้วก็คือว่ารู้จักเนี่ยมีชื่อเสียงมานานเพราะว่าเขาใช้นมข้นหวานแท้นะครับ
เยี่ยมเลยถ้างั้นเดี๋ยวชงกาแฟสักแก้วเดี๋ยวมีของมอบให้ด้วยลูกกตัญญู
ได้ครับขอบคุณนะ
วันนี้นะครับก็ยินดีนะครับกับธุรกิจที่เริ่มต้นของน้องแพทนะครับเรียกว่าเป็นลูกกตัญญูช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยทำ2อาชีพเลยนะฮะเราก็มีกระเช้านมตามะลิมอบให้ค้าง่ายขายคล่องแต่ว่าถ้าเกิดอยากมาชิมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วัดประดู่สมาธิปัตย์นะครับแถวบางซื่อเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ
ครับแวะมาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มอบให้เลยครับ1กระเช้านะครับ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร 0819803300 ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ทัวร์ลงพุงกับนมตามะลินะครับกินฟรีเที่ยวฟรีขอเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิเข้ามานะครับอยากไปที่ไหนบอกเรามาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ผู้โชคดีของเราน้องเฟิร์สเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ค่ะ จังหวัดสตูลค่ะ
เขียนในจดหมายมาบอกว่าให้ผมพามาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงเพราะอะไรคะ
บ้าน จะมา remind ความหลังอะค่ะ ตอนประถม
อ๋ออยากมาอีกครั้งหนึ่งบ้านเชียงครับคุณผู้ชมก็ตามไปดูด้วยว่าที่นี่เขามีอะไรน่าชมกันบ้างเชิญจ้ะ ตรงนี้เป็นนิทรรศการนะครับเพื่อพระองค์ท่านนะครับในหลวงของเราในอดีตพระองค์ท่านนะครับเสด็จมาที่จุดขุดค้นที่นี่เลยนะเห็นไหม ส่วนนี้นี่เป็นส่วนที่เขาจำลองจุดขุดค้นขึ้นมาเห็นไหม
อ้าวพี่ มันไม่เหมือนกับที่หนูมาตอนป.6 นี่คะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยอะ
อันนั้นมันอยู่ที่วัดโพสีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านำมาจำลองสร้างตัวนี้ใหม่แล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วลองมาเที่ยวดูใหม่ได้นะครับนี่เห็นไหมมีกระดูกด้วย
อืม โห
นี่กระดูกใครรู้ไหม
อ้าวกระดูกใครล่ะคะเนี่ย
อันนี้กระดูกไงเคยดูเรื่องชั่วฟ้าดินสลายไหมอนันดากระดูกซางมองไง
เคยค่ะ
ซางมองอ่ะที่เป็นแฟนกับยุพดีอะไรเรื่องชั่วฟ้าดินสลายไงแล้วก็ตายไง อันนี้ของจริงเลยนี่เห็นไหมโอ้โหนี่ขุดขึ้นมาเลย
อันนี้เลยค่ะหนูจำได้มีแบ่งเป็น3ยุคนะคะมียุคต้นยุคกลางแล้วก็ยุคปลาย
ฮะเหรอไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ค่ะ นี่ค่ะยุคต้นค่ะ
ยุคต้นเป็นไง
มันจะไม่มีสีและไม่มีลายค่ะพี่
เอาแล้วเนี่ย
ยุคกลางค่ะยุคกลางสีตั้งแต่ปากจนถึงกลางค่ะอันนี้เลยค่ะยุคปลาย
ยุคปลาย
จะมีสีและลายตลอดทั้งใบหนูจำได้ว่า
เยี่ยมมากงั้นเดี๋ยวพาพี่ไปดูอีกอันดีกว่า
อันนี้คือโครงกระดูกแบบเต็มตัวค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นกระดูกเต็มตัวเพศหญิง
เอาดูตรงไหนอ่ะ
ดูตรงกระดูกเชิงกรานค่ะกระดูกเชิงกรานแบบกว้าง
อ๋อมันจะกว้างออกใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนถ้าเป็นของผู้ชายนะจะแคบ
อ๋อนี่เชิงกรานจะแคบ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ยรู้หมดได้ไงเก่งจังเลยอะทำไมรู้หมดเลยอะ
นี่ค่ะพี่ก็หนูได้ไปถามข้อมูลจากพี่เป็ดมาก่อนที่หนูจะมาเล่าให้พี่ฟังไงคะ
คนนี้เป็นคนบอก
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแกค่อยมาเล่าให้พี่ฟังจริงๆแกไม่ได้รู้อะไรเลย
ถูกค่ะ ค่ะ
ไหนๆไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงมาแล้วเราก็พามาโรงแรมชื่อเหมือนกันเลยโรงแรมบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีที่นี่เขาดังมากเลยนะครับที่ห้องอาหารนะครับเชียงพินนะครับ Coffee Shop เนี่ยเขาจัดอะไรให้น้องเฟิร์สได้ทานกันบ้างนะครับเริ่มต้นนี่เป็นออเดิร์ฟอีสานนี่อันนั้นเป็นปลาร้าทรงเครื่องเขาบอกว่าอร่อยขึ้นชื่อมากที่นี่ใครมากินปุ๊บต้องซื้อกลับบ้านแล้วก็มีกุ้งทอดครีมสลัดอันนี้เป็นตัวๆเลยกุ้งตัวใหญ่ๆมียำเห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับมีปลาช่อนทอดขมิ้นซุปเกี๊ยวหูฉลามโอ้โหสาคูแคนตาลูปนะแล้วก็ยังมีน้ำผลไม้หลากรสด้วยแต่วันนี้เราเตรียมน้ำแตงโมปั่นให้นะของพี่ก็เป็นน้ำส้มพร้อมยัง
อ๋อ อืม พอค่ะ
ถูกใจเห็นเธอแล้วต้องกดไลค์รู้เลยว่าเธอคนนี้ไม่เหมือนใครๆหวั่นไหวเพราะเธอจนได้ถูกใจ You make me feel alright.
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงและนมตามะลิขาวข้นหวานมัน ร่วมสนับสนุนโดยสลากออมสินพิเศษ5ปีโทร1115 Quality Express 02 277 8000 Star Mark Hygienic Thai Kitchen ดีไซน์เพื่อการใช้งานสำหรับครัวไทย
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะครับเชียงพินคอฟฟี่ช็อปที่ให้ผมและผู้โชคดีนะครับมาทัวร์ลงพุงกับนมตามะลินะครับมีส่วนลดให้คุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ค่ะยินดีเลยนะคะสำหรับตี๋อ้วนชวนหิวนี้นะคะ มาจากรายการนี้นะคะ มาโรงแรมบ้านเชียง ห้องอาหารเชียงพินคอฟฟี่ช็อปนะคะ ยินดีลดส่วนลดให้เลยนะคะ 10%ค่ะ ตลอดจนถึงเดือนมิถุนายนเลยค่ะ
โอ้โหดีเลยนะครับวันนี้เราก็มีกระเช้านมตามะลิมอบแทนคำขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ